สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเรานะครับ ผมห้าทับสามกลุ่ม C ครับผมวันนี้กลุ่มของเราจะมี เอ็ม วี เพลงเรื่องเงาะเกี่ยวสาวมานำเสนอให้ทุกท่านรับชมรับฟังครับผมสำหรับสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับมีทั้งหมด หก คนนะครับผม แต่ละคนจะมีหน้าที่และชื่ออะไรบ้าง รับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์รอดทน ทำหน้าที่เป็นคนเขียนบท ตัดต่อคลิป ทำรูปเล่มแล้วก็เขียน storyboard ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรามันกิจ รับบทแสดงเป็นนางเอกแล้วก็เขียน storyboard ค่ะ
สวัสดีครับ ผมภาคภูมิ ทองเทพ รับบทเป็นพระเอกครับ
สวัสดีครับ ผมปรเมศวรนาครับผมรับบทเป็นเพื่อนพี่เอกครับผม
สวัสดีครับผมนายรัฐภูมิ ม่วงจันทร์รับบทเป็นพระรองที่ชอบนางเอกครับผม
สวัสดีครับผมเกรียงไกร นางดีนะครับ เรื่องย่อของกลุ่มพวกเรานะครับ พระเอกของเรื่องได้แอบชอบนางเอก แต่เขานั้นรู้ตัวว่าเขาจนจึงหมั่นทำแต่ความดีให้นางเอกเห็น และสุดท้ายเขาก็เอาความดีมัดใจนางเอกได้ในท้ายที่สุด
ความยาวของ เอ็ม วี เพลงนะคะ สี่ นาที สี่สิบห้า วิค่ะ
สาม ดี นะครับ การเตรียมข้อมูล การวางแผนโครงเรื่อง การประชุมวางแผน การเขียนสคริปต์ การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ การถ่ายทำ การคัดเลือกนักแสดงรวมไปถึงการหาสถานที่ สอง การดำเนินการถ่ายทำตามเรื่องหรือบทตามสคริปต์ สาม การตัดต่อเรียบเรียงภาพและเสียงเข้าไว้ด้วยกันตามสคริปต์หรือเนื้อหาของเรื่อง มีการบันทึกเสียงใส่ดนตรีใส่กราฟิก และเทคนิคการต่างๆผมครับ
ครับผมสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ได้แนะนำชื่อแล้วก็หน้าที่ของพวกเราไปแล้วนะครับสำหรับช่วงต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟัง เอ็ม วี ของพวกเราเพลงเงาะเกี่ยวสาวได้แล้วครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ